วันนี้อยู่กับ 168 Shop เหมือนเดิมวันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงรถเก่าสเตอร์มันหมดมาลองนะครับจริงๆก็ยังไม่เร็วจริงๆ step นี้ตั้งเป้าไว้ประมาณสัก180ไปปลาย190เมื่อกี้ได้เปลี่ยนตัว wastegate เข้ามานะเลขมันก็จะเห็นง่ายนะครับ ก็เมื่อวานนี้ไป test ระบบแล้วก็โอเคอยู่นะครับมาวิ่งประมาณ170 169 170เนี่ยแต่ผมมองก็ยังไม่พอใจก็คันนี้ก็เป็นทะเบียน168เลขตรงรุ่นนะครับทะเบียนแท้ตรงรุ่นนะครับนี่ครับดูป้ายภาษีได้ครับบังลมไทยตัวนี้แท้ใหม่นะครับตัวนี้ชุดหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทเมียคงไม่มาดูมั้ง สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่กับ 168 Shop เหมือนเดิมวันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงรถเก่าเพราะว่ามีเพื่อนๆขอมาว่าให้รีวิวรถเก่าหน่อยตอนนี้ผมทำอะไรอยู่บ้างนะครับก็ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นคุรุสภาหมดเลยนี่เดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะก็จะเป็นนี่เพิ่งมาอีกคันนึงนะครับก็จะ บอกแล้วแต่ผมอยากทำเลยลูกพี่ก็โอเคส่วนคันนั้นก็จะเป็นหัวมิกกี้เมาส์เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูนะครับก็เราอยู่ใกล้คันนี้คันนี้เพิ่งไปลองมาเมื่อกี้เพิ่งลงพื้นครั้งแรกนะครับก็มาปรับสเตอร์เมื่อกี้ไปขี่คือสเตอร์หมดแล้วก็สปริงวาล์วร้องด้วยนะครับก็ได้มา 177 แต่ซึ่งว่ามันน้อยมากนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดู GPS นี่ครับ ก็สเตอร์มันหมดมันร้องนะครับจริงๆก็ยังไม่เร็วจริงๆ step นี้ตั้งเป้าไว้ประมาณสัก180ไปปลาย190ประมาณนี้นะครับใน body อย่างนี้นะยางหลังใหญ่ๆล้อหนักๆอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บงานกันไปเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสเตอร์ก่อนแล้วก็ปรับเครื่องยนต์หน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นรถแปลงนะครับมันอาจจะต้องไล่เก็บรายละเอียดอย่างเช่นองศาไฟเราแปลงมันตรงหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับเป็นกล่อง remap ด้วยนะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวมารีวิวกันก่อนนะครับเมื่อกี้ได้เปลี่ยนตัว wastegate เข้ามานะเพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นตัว Moto Gauge ของ ECU ตัวนี้นะครับ Moto Gauge ของ ECU ตัวนี้ใช้มาหลายปีมากถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องมี6 6 7 8 ปีจริงๆนะครับนานมากก็คือซื้อใส่ตั้งแต่เขาเปิดตัวครั้งแรกอ่ะใครรู้ว่าตอนนี้วางขายครั้งแรกปีไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับแต่ผมซื้อใส่ตั้งแต่เขาวางขายเลยนะเพราะตอนนั้นผมเป็นตัวแทน ECU อยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นสั่งได้เหมือนเดิมนะครับก็เลยมาใส่ wastegate เพราะว่าไปขี่แล้วบอกสาเหตุก่อนคือมันสู้แสงกลางวันไม่ได้เมื่อกี้ไปขี่มันไม่เห็นเลยว่ารอบมันเท่าไหร่นะครับรอบมันอยู่เท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนเป็น wastegate ของผมดีกว่าก็นี่ก็จะเห็นชัดหน่อยเวลากลางวันนะครับนี่เห็นชัดเลยมาดูตัวเลขเมื่อกี้เดี๋ยวเราติดเครื่องดูนี่ครับตัวนี้เป็นปุ่ม touch screen นะครับรีวิวด้วยนี่เวลาจะเปลี่ยนหน้าจอเราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับแต่ด้านล่างเป็น touch screen นะครับนะครับเพราะว่าแก้ปัญหาตรงน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบมันจะขึ้นชัดไหมนะครับเราลองติดเครื่องดูนะครับ นี่ครับนี่ เลขมันก็จะเห็นง่ายนะครับ มันก็จะเห็นง่ายนี่ครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะไล่รถง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันว่ามีอะไรบ้างนะ ก็เบื้องต้นนะครับก็จะเป็นแข้ง CNC ซึ่งผมออกแบบนะครับแล้วก็คิดค้นแปลงระบบต่างๆนะครับตัวนี้นะครับกัดขึ้นมาเป็นอลลอยซีรีส์7นะครับ7075นะครับเป็น7075ตัวนี้เป็น test ใน step คลัตช์มือเครื่องคลัตช์เท้าใน test ไปอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูคันฟ้าที่ ต้นคลิปนะครับก็ผมแปลงอะไรไปบ้างแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับข้อดีของมันมีอะไรบ้างข้อดีเบื้องต้นเลยคือสตาร์ทมือได้คือเนื่องจากตอนนี้ไม่ได้สตาร์ทมือรีวิวจริงๆเนี่ยใครติดตามในช่องทางแอปสีฟ้าหรือช่องทางแอปสีดำผมสตาร์ทมือโชว์ไปแล้วแต่ว่าผมเอาไดไปทำเฟืองโตไดไปทำเฟืองโตเดี๋ยวให้ คนตัดต่อเอารูปขึ้นมาดูหน่อยนะครับก็คือไดสตาร์ทเฟืองโตอย่างนี้นะครับเพราะว่าก็เลยส่งไปทำอยู่ก็เลยใส่ไดเดิมไม่ก็เลยสตาร์ทเท้าเมื่อกี้นะครับจริงๆสตาร์ทมือใช้ได้ปกติเลยนะครับก็ใส่สามารถสตาร์ทมือได้นะครับ2สามารถใส่ข้อเหวี่ยง125ทั้งดุ้นยัดเข้าไปเลยนะครับก็เคยรีวิวทำคลิปสั้นไปแล้ว นี่ข้อเหวี่ยง125เต็มๆเลยไม่ได้เหลานะครับเนี่ยครับ21มิลเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก็คือ125เนี่ยครับเต็มลำเหมือนกัน21มิล21มิลนะครับ นี่รางคลัตช์โซนิกเฟืองโซนิกนะมีบูชครบนะดูนะ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับเราย้ายมาเลยนี่ถือมากับมือเลย อย่าเอาบูชมาด้วยเอาบูชรองมาด้วยนี่นะนี่มาใส่นี่ปั๊บ นี่นะ บูชรองมาเฟืองจะได้ไม่ตกนะครับนี่ดูนะ เห็นป่ะ นี่ลึบเห็นป่ะจังปะเดี๋ยว125ให้ดูชามคัด125เลยเดิมๆเลยนะครับนี่ ก็คือใส่โซนิกได้ก็จบแล้วแหละเสียคัดเท้านี่ใครใส่คัดเท้าเป็นไง นี่ลื่นๆนะของ125แน่นอนครับเนี่ย สามารถใส่รังคลัตช์โซนิกรังคลัตช์125ได้เลยนะครับยัดเข้าไปได้เลยยัดโป้งไปเลย125ทำชักได้เท่าไหร่ก็ทำได้ชักได้เท่านั้นก็คือประมาณ 11-12 มิลนะครับก็คือทำชักยาวได้เลยชักยาวของ125นะครับตัวนี้ก็แปลงหัวนะครับหัวสั่งได้ตอนนี้ผมใส่หัวเป็น125อยู่นะครับแต่ว่าใช้ฝาสูบของ Exciter เครื่องยนต์เป็นระบบหัวฉีดเรียบร้อยเหมือนปกตินะครับตัวนี้คลัตช์มือใส่รังคลัตช์5แผ่นนะครับของ SKS นะครับใส่รังคลัตช์5แผ่นของ SKS นะครับจริงๆก็มี6แผ่นแต่ผมมองว่า5แผ่นก็อยู่แล้วนะครับก็มีไว้ให้เลือกใช้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ยังไม่ได้ใหญ่เต็มพิกัดแต่ถ้าอัพไปใหญ่กว่านี้ลูก 76 79 อย่างเงี้ยก็ควรจะใส่6x6 ของทางร้านเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายด้วยนะครับเรามาดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเห็นครับคือ step เนี่ยก็เป็นเครื่องแฝงจริงๆใส่เครื่อง125ก็จบเลยแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันดูไม่รวยแล้วมันง่ายไปนะ <laughs> ก็คือรถมีทะเบียนอย่างเงี้ยหูเครื่องเดิมยกขึ้นเลยเอาไว้ขิงกันก็คือฝาคลัตช์ฝาจานไฟต้องเป็นฝาเดิมเขาเรียกเครื่องแฝงนะครับฝาเดิมฝาเดิมข้างเดิมเขาเรียกข้างเดิมเนี่ยเครื่องแฝงข้างเดิมของจริงนะครับเนี่ยก็ระบบเป็นระบบสตาร์ทมือนะครับเป็นฝาสตาร์ทมือเข้าปกตินะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ผมไม่ได้ใช้ของเวฟ100แล้วนะครับเป็นระบบเกียร์เป็นเกียร์ 110i เห็นไหมสตาร์ทเท้าเมื่อกี้สตาร์ทโชว์ไปแล้วสตาร์ทมือก็ได้นะครับเป็น110เป็นระบบแก้ปัญหาเกียร์4เด้งตัวนี้คือเกียร์4ไม่เด้งนะไปลองแล้วเมื่อกี้ก็ไม่มีอาการเลยเลยสับปั้วปั้วปั้วยัดเกียร์ได้เหมือน125นะครับขี่มันๆกันไปนะครับตอนนี้ก็เหลือเก็บความแรงครับเบื้องต้นไปขี่ก็สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีอะไรสำหรับคันนี้ ก็มีตกหล่นอะไรไหมเป็นสายไฟซิ่งตรงนี้เป็นสายไฟซิ่งตรงรุ่นนะครับหัวฉีดนะครับสามารถ แจ้งผมมาได้ว่าปั๊มติ๊กจะอยู่ใต้ถังหรือบนถังนะครับมี off run ข้างบนไหมมีอะไรต่างๆนะครับเนี่ยก็จะเป็นชุดสายไฟซิ่งนะครับแล้วก็เป็นชุดรีเลย์สตาร์ทฟอร์ซ่านะครับก็คือแบบสามารถสตาร์ทไดใหญ่ปกติสามารถดึงแบตสตาร์ทได้เต็มที่เลยนะฮะตัวนี้นะครับก็มีบริการเหมือนกันมีทั้งของพวกซุปด้วยครับซุป50อะไรอย่างนี้นะครับหรือเป็นนันทิดาอย่างนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับชุดหนึ่งก็ประมาณ 3,000 ไปๆรวมท่อนสตาร์ทมือนะถ้าไม่เอาสตาร์ทมือก็ประหยัดลงมาอีก หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับหลายบาทอยู่เหมือนกันเอาแค่ท่อนเนี้ยท่อน main ท่อนนี้นะครับนี่ครับเป็นหุ้มอย่างดีเป็นสายเกรดอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับรับประกันคุณภาพได้เลยตัวนี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ส่วน body เคยรีวิวไปแล้วฝากเพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้นะครับคันนี้อยู่กับผมมานานมากเป็นรถคู่ใจผมนะครับไอ้คุณป้ามะลิป้ายทะเบียน888คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูอีกคันเลยดีกว่าว่าอีกคันหนึ่งอ่ะเป็นแข้ง CNC เหมือนกันทำ step อะไรระบบไหนไปก็มาต่ออีกคันเลยนี่ก็เป็นแข้ง CNC เหมือนกันครับก็ตัวนี้เป็นแข้ง number 009ครับนี่ครับดูได้ครับนี่ครับกล้องเห็นไหมกล้องซูมให้หน่อย นี่นะครับก็คือไม่ใช่แข้งที่9นะแต่ใครสั่งก่อนสามารถเลือกเลขได้เลย นะครับตอนนี้ที่ล็อกไปแล้วนะครับที่ล็อกเลขไปแล้วก็มีเบอร์9 009นะครับ168นะครับ3333นะครับ9999มี แล้วก็888ยังไงเลือกไปแล้วนะครับส่วนใครที่มาทีหลังก็ลองเลือกแล้วแต่ตัวเลือกที่เหลือนะช่วยไม่ได้มาหลังก็เลือกเลขไม่ได้นะครับ เบื้องต้นก็จะเหมือนคันก่อนหน้าแทบทั้งหมดเลยก็คือแข้งก็เหมือนกันทุกระบบแต่คันนี้ทำคลัตช์เท้านะครับทำคลัตช์เท้านี่คันนี้ไดยังไม่ได้ส่งไปโมซึ่งอันเนี้ยมันลูกเล็กมันสามารถสตาร์ทได้ปกติเลยนะเดี๋ยวเราสตาร์ทดูกันนะว่าเป็นยังไงเครื่องยนต์เป็นฝามิกกี้เมาส์นะครับเป็นฝามิกกี้เมาส์ของไฮสปีดนะครับเซ็ตเรียบร้อยนี่ครับไปลองขี่มาเมื่อวานเหมือนกันนะครับก็เมื่อวานนี้รู้สึกว่าไป test ระบบแล้วก็โอเคอยู่นะครับมาวิ่งประมาณ170 169 170นะแต่ผมมองก็ยังไม่พอใจก็อาจจะเยอะกว่านี้ตัวนี้เป็นใช้เรือน KTM เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งว่าเป็นหน้าตาไงเบื้องต้นเดี๋ยวสตาร์ทดูก่อนสตาร์ทมือนี่ครับมี off run ด้วยนี่มาดูอย่างนี้นะมาดูหน้าไมค์ก่อนนี่ครับนี่สังเกตนะปิดก่อนนี่เดี๋ยวเขาแปลก็สังเกตครับโคตรจ้าบมีไหมมี160แต่คือทำสวยนะใช้ก็คือแบบเกียร์มันวิ่งเหมือนเดิมนะครับมาถึงเกเรือนไมค์ขึ้นเหมือนเดิมแต่ว่าเจาะมีไฟ engine ผมก็สลับให้แล้วเดี๋ยวไฟ engine ขึ้นแน่ โคตรเท่นี่นะนี่แล้วก็ข้างๆเดี๋ยวมาดูข้างๆ off run off run สตาร์ทมือนะครับนี่ครับเป็นเป๊กเมกาเป๊กนอกนะครับนี่ off run ใช้ได้จริงนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ดูว่าจริงไม่จริงเนาะเราเปิดไว้ที่ run นะสตาร์ทมือ เดี๋ยวดูผมจะปิด กล้องไม่รู้จะรีบไปไหนเนี่ยดูก่อนนี่ off เนี่ยปิดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเปิดสตาร์ทเนี่ย โอเคแล้วติดเครื่อง เดี๋ยวดูฝั่งลิ้นเร่งขยับดีกว่านี่ครับลิ้นเร่ง KTM นะรอๆเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทมือครบอันนี้กำลังจะไล่สเตอร์ใหม่นะครับก็เลยถอดล้อนะครับเป็นล้อแม็กยางซิตี้โปร ที่บอกได้170ยางหลังซิตี้โปรนะแม่งโคตรหนักนะ เนี่ยโอ้โหซิตี้โปรใครเคยไล่นะแม่งโคตรหนัก เนี่ยครับ โอ้ M45 ลายในซิตี้โปรนะครับล้อแม็ก3ก้านแม่งโคตรหนักนะเดี๋ยวฟังเสียงกัน คันนี้ขี่มันคันนี้ขี่มันนะครับคลัตช์เท้าด้วยขี่ง่าย มีคลัตช์ลื่นเกียร์สีไม่เด้งไปลองแล้วนะครับก็จบกันเลยตัวนี้โอ้โหสีฟ้าพยาบาลสวยมากนะครับสีฟ้าพยาบาลสวยมากลูกค้าจัดทรงมาเบิกชิ้นสีมาแล้วก็ทำสีโครงนะครับตัวนี้ก็เป็นสายไฟซิ่งเหมือนกันนะครับสายไฟซิ่งเหมือนกันนะครับก็ของก็ทั้งระบบจบที่168หมดเลยนะครับ ก็สวยๆกันไปนะครับเบาะแท้เบิกเนี่ยเป็นถังมิเนียมนะคันนี้รอเลยเดี๋ยวเปิดถังน้ำมันให้ดูนะครับ นี่รอกันไปเลยนะครับ นะครับก็สามารถติดตั้งปั๊มติ๊กเนี่ยก็สามารถแจ้งสายไฟได้เลยว่าปั๊มติ๊กอยู่บนอยู่ล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นสตาร์ทมือหรือสตาร์ทเท้านะครับจะเอารีเลย์ไว้ตรงไหนนะแผงชาร์จตรงไหนแต่ถ้า standard ค่าย168ก็จะแผงชาร์จจะอยู่ด้านนี้อย่างนี้นะแผงชาร์จอยู่ด้านนี้ปลั๊กก็จะโผล่มาด้านนี้กล่องไฟจะอยู่ข้างแบตนะครับตัวนี้ก็ใช้แบต7แอมป์สตาร์ทมือปกติง่ายๆเลยนะครับสำหรับงานแข้งซีซีก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับสั่งได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ทยอยผลิตอยู่เพราะว่าค่อนข้างที่จะจบสมบูรณ์แล้วนะครับตัวแป้นมัดไฟก็แปลงเสร็จแล้วเป็นงานอัลลอยกัดเหมือนปกติเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้หน่อยนะครับเคยโพสต์อยู่หน้าเฟซอยู่เนาะ ก็อย่างนี้ก็พยายามไล่ตอนนี้คือทั้งสองคันไล่เก็บความเร็วอยู่เบื้องต้นการใช้งานพื้นฐานเนี่ยก็ครบหมดเลยนะครับว่าระบบคลัตช์ระบบเกียร์ระบบสตาร์ทมือนะครับทำงานทั้งคลัตช์มือคลัตช์เท้าทำงานปกติหมดระบบหัวฉีดทำงานดีเยี่ยมกล่อง remap ทั้งคู่นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามชั่วโมงรถเก่านี่ด้วยคันนี้ก็สุดถือว่าหล่อสวยนะครับคันนี้ถือว่าสวยเลยสวยเลยนะครับก็ขอบคุณที่ไว้ใจ168 Shop ที่ให้ทำแล้วก็รอด้วยคันนี้นานมากนะน่าจะเป็นปีเหมือนกันนะครับสำหรับทำที่ผมเพราะว่าปีนึงผมทำไม่กี่คันนะครับแล้วก็ฝากติดตามของทีมงานท้ายทุ่งรังสิตด้วยที่ยังไม่ออกนะครับที่ยังไม่ออกกำลังซุ่มอยู่ซุ่มให้อยู่ตอนนี้นะครับเห็นไหมคันนี้ด้วยคันนี้ก็ฝากติดตามด้วยคันนี้ก็จะจ้าบเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวทิ้งท้ายว่าผมมีรถเก่าอะไรบ้างก็แล้วกันท้ายคลิปว่าผมจริงๆผมเล่นมานานนะรถเก่าก็คือแบบตอนนี้ก็คือซื้อเก็บเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้รับงานจริงจังรับงานก็จะเป็นเครื่องซิ่งพวกนี้นะครับเหมือนเราเหมือนเดิมทำ125เหมือนเดิมก็แค่ชอบแล้วก็ซื้อเก็บไว้ให้ลูกเดี๋ยวเราไปดูว่าผมมีสะสมอะไรบ้างแล้วกันท้ายคลิปนี้ว่าแล้วก็ไปดูนะครับ เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนไปดูนี่มาดูครับนี่ลูกค้ามาจาก ชัยภูมินะครับมาทำ cam remap ตั้งแต่เช้า2คันนี่เลยกำลังเติมน้ำมันเครื่อง Enduro โอ้นี่นะครับ ผมรับประกันเลยว่าลูกเล็กลูกอะไรนี่ cam ตัวเดียวก็แนะนำก็แบบงบถึงหน่อยก็ 10W40 จริงๆมันก็ไม่แพงนะมัน180กว่าบาทส่วนเบอร์50มันก็จะถูกหน่อย150กว่าบาทเข้ามา2คันนะคันหนึ่งอยู่บน dyno ก็รอจูนแล้วคันนั้นใส่ cam เสร็จไปแล้วรอจูนแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยไปจูนรถนะครับส่วนรถคลาสสิกที่ว่ามาแข้ง CNC เมื่อสักครู่นี่ผมก็ใช้ Enduro ทั้งหมดเลยใช้เบอร์เป็นเบอร์50คันหนึ่งแล้วก็เบอร์40คันหนึ่งคือใช้ได้ทุกเบอร์นะครับใช้ได้ทุกเบอร์บอกเลยว่าจบเฟี้ยวๆแน่นอนมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถเก่าผมมีอะไรบ้างตามไป ตอนนี้เลยเริ่มตั้งแต่ไล่เข้ามาปากทางเลยคือจอดมั่วซั่วไปหมดนะครับนี่ ก็เป็น TL Honda T ตัว T ตัว L 90 บางคนถ้าเล่นไม่สุดก็จะมองว่าเป็น CL 90Z จริงๆไม่ใช่นะครับแต่จริงๆก็ถามว่าใช่ไหมก็ใช่เพราะว่าทะเบียนรหัสโครงมันจะเป็น CL 90Z แต่ว่ามันเป็นตัวสุดท้ายเขาแปลงเป็น TL มันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงที่ถ้าเป็น CL 90Z อะไฟหน้าจะเป็นกลมๆไม่เป็นกระโหลกอย่างนี้แต่ถ้าเป็น TL 90Z มันจะเป็นกระโหลกเหมือน CL 90 เฉยๆนะครับส่วนถังน้ำมันก็จะเป็นเหมือน C 90Z แล้วก็ลายท่อยกจะเป็นลายเหมือน CL 90 นี่ครับนี่จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแต่ 90Z จะเป็นลายขวางส่วนใหญ่ผมก็ทำเป็นทะเบียนนะครับรถทะเบียนหมดก็คือรถทะเบียนหมดเลยผมเล่นแต่ทะเบียนนะครับแล้วก็เน้นอะไรแท้อันนี้ก็แท้ค่อนข้างจะทั้งคันเหมือนกันก็ดองไว้ก่อนไม่มีเวลาทำมาเดี๋ยวมาด้านนี้ต่อนะครับ ครับเป็นมุมนี้นี่ก็จะเป็นรถของผมหมดเลยนี่ก็จะเป็นคันที่ขี่เที่ยวตอนนี้ก็ราวเกียร์ระเบิดไปซ่อมอยู่นะครับก็จะคล้ายขี่เที่ยวก็จะเน้นสมรรถนะดีมากตอนนี้ครับก็เป็นทะเบียน C90A เหมือนกันนะครับเล่นแต่ C90 นะครับก็จะเป็นมี custom พวก C90A คันหนึ่งเหมือนกันกำลังปั้นอยู่นะครับคันนี้น่าจะต้องล้มโปรเจกต์เพราะว่าตามทะเบียนไม่ได้คันเดียวคันนี้ตามทะเบียนไม่ได้แล้วก็เป็นอันนี้รถน้าอ้อรถน้าอ้อนะครับแล้วก็รถลูกค้านี่อยู่ด้านนอกแล้วเราก็ไปดูห้องเก็บกันนะครับผมค่อนข้างที่จะเก็บเยอะนี่ก็ทะเบียน CM ครับรอโอนเป็นชื่อผมแล้วก็ประกอบขึ้นคันนะครับ CM 90 CM 90 ทะเบียนผมมีทั้งหมด5คันแต่ประกอบขึ้นเสร็จแค่2คันเป็นอะไรแท้หมดเลย นี่ก็เป็น MD 90 ที่เราจะผ่าน MD 90 หายากนะครับทะเบียนรถทะเบียนหายากนะผมบอกให้เนี่ยนะครับใครมีจะขายผมก็เสนอมาได้เลยนะผมบอกว่าผมรับตลอดนะครับถ้าเป็นทะเบียนแท้นะครับ C90 ตัวนี้ผมก็ซื้อรถญี่ปุ่นมาล้มอะไหล่ใส่ทะเบียนนะครับแล้วก็ทำสีโครงเก็บช่วยนิดนึงนะครับเพื่อให้เอาโครงทะเบียนเป็นของไทยแล้วก็ผ่าเครื่องเอาแข้งทะเบียนมาใส่นะครับอะไรญี่ปุ่นตัวนี้โคตรนิ่มเลยบอกเลยเนี่ยขี่ทุกวันครับขี่ทุกวันอันนี้ขี่ดีมากจริงๆครับ ระบบอุ่นมือไฟลงไฟเลี้ยว นี่มีเสียงไฟเลี้ยวโคตรเท่นะครับเนี่ยแต่นี่คันนี้ขี่ทุกวันไปเราไปดูข้างในกันนะครับอยู่ในห้องนี้ นี่ครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอเลยก็คันแรกนี่ก็จะเป็น CT 90 Tail นะครับก็คันนี้ก็กำลังตามทะเบียนอยู่เหมือนกันนะครับเป็นทะเบียนครับกำลังตามให้โอนได้อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นเดิมๆแห้งๆแท้หมดเลยนะครับตอนนี้ก็จะเก็บแบบ เดิมๆนะครับ CT 90 นี่ถอดคอได้มีถังน้ำมันสำรองนี่ครับถังสำรองแค่ถังนี้ก็ใครเคยเล่นเคยซื้อก็ลองคอมเมนต์มาบอกราคาหน่อยถังนี้ครับตัวนี้แท้เดิมติดรถตรงรุ่นเลยนะครับส่วนมากเขาจะไปใส่นี่ CT 125 ตัวนี้ใส่ขิงถ้าใครใส่เนี่ยคือแม่งขิงเต็มที่เลยนะครับแล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ slow ตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดถ้าจะนับจริงๆก็จะเป็น8เกียร์เดินหน้ามี8เกียร์นะครับหมายความว่า เดินหน้า4เกียร์ low แล้วก็เกียร์ high อีก4รวมเป็น8แต่ว่ามันต้องจอดเปลี่ยนต้องสับตรงนี้นี่กล้องเห็นก็ได้ครับนี่ครับนี่จะมี low นี่ครับนี่เราต้องจอดก่อนนะครับจอดเพื่อจะใส่เพราะว่าล้วงเอาก้มเอามือล้วงมาเดี๋ยวนิ้วเข้าสเตอร์นิ้วขาดเลยนะครับนี่ตรงมานี่ครับต้องมาเลยครับเนี่ยเกียร์ low เกียร์ high ตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้เป็น8 speed นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้หล่อๆเลย CL 90 คันนี้ทุ่มทุนสร้างมากนะครับโอ้ฝุ่นจับหมดแล้วนะเพราะได้ขี่น้ำมันบูดหรือบ้างนะครับตัวนี้เป็นอะไหล่แท้ทั้งคันแล้วก็เป็นแท้ใหม่นะครับแท้ใหม่หมายถึงเนี่ยรถอายุ 50-60 ปีผมไปตามอะไหล่แท้ใหม่มาทั้งหมดครับกระโหลกนี่แท้ใหม่นะครับเห็นสีสดๆไม่ได้ทำสีนะครับแท้ใหม่แท้ใหม่หมดเลยนะครับเน้นแท้ใหม่เรือนไม้แท้ใหม่สเปคเมกาครับเนี่ยหน่วยเป็นไมล์ต่อชั่วโมง ก็คือแบบพยายามเน้นอะไรแท้ฝากระเป๋าแท้ใหม่ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันสปอร์ตฝาน้ำมันกลางฝาปิดน้ำมันเป็นของมาเชลไฟหน้ามาเชลด้วยตัวนี้จะใส่พวกในรถมินิคูเปอร์ครับแต่บันดันใส่รุ่นนี้ได้นะครับตัวนี้ก็หลายตังค์อยู่นะครับพวกมาเชลไฟหน้ามาเชลที่เด็ดเลยเล็กๆอย่างนี้ใครรู้ราคาเม้นคอมเมนต์หน่อยนี่นะครับจริงๆจะอยู่ในรุ่น CT ด้วย CL เป็กเมกาแล้วก็ CT คันเมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ มือหนึ่งยังทำใจซื้อไม่ได้ซื้อมือสองมาซื้อมือสองก็มาก็เอาเรื่องอยู่นะครับอะไรเล็กแค่นี้ ก็คันนี้ก็เป็นทะเบียน168เลขตรงรุ่นนะครับทะเบียนแท้ตรงรุ่นนะครับนะครับเดี๋ยวจะว่าขิงนายกไปดูป้ายทะเบียนนี่นี่ครับดูป้ายภาษีได้ครับนี่ CL 90 ครับ เลขทะเบียน1กล168นะตรงรุ่นนะครับรถชื่อผมเองไม่ต้องห่วงก็คงสตาร์ทไม่ได้ทุกคันนี้ไม่ได้ขี่เป็นเดือน2 เดือนแล้วมั้งน่าจะสตาร์ทไม่ติดน้ำมันเน่าแล้วก็เนี้ยเน้นแท้ทั้งคันครับคันนี้ก็หมดเยอะอยู่นะครับก็ชอบเลยทำเอาไว้ให้ลูกชาย นะครับนี่แล้วก็มาด้านนี้เป็นรถตัวเมียนะครับ ก็ทำผมเล่นแต่90นะครับนี่ก็เป็น CM 90นะครับสเปคเมกานี่เมกาตายยังไงจะไม่มีไฟเลี้ยวจะไม่มีไฟเลี้ยวหน้าหลังเลยนะครับไม่มีไฟเลี้ยวนะบังลมจะไม่มีทับทิมจะรอตรงนี้นะครับบังลมไม่มีทับทิมนะครับ นี่ถอดไว้เฉยนี่ครับบังลมจะเป็นเมกาเป็นอย่างนี้จะไม่มีทับทิมทับทิมเป็นยังไงนี่ครับสเปคไทยสเปคญี่ปุ่น จะมีทับทิม บังลมสเปคเมกาจะถูกกว่าบังลมไทยตัวนี้แท้ใหม่นะครับตัวนี้ชุดหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
เมียคงไม่มาดูมั้ง มี2ชุด <laughs> นะครับ นี่ครับก็เป็นแท้ใหม่นะครับบางคนแท้ใหม่หน้ากากแท้ใหม่สเปคไทยทะเบียนเหมือนกันนะครับ2คันนี้ชื่อผมหมดแล้วนะครับโอนมาชื่อผมเพิ่งประกอบเสร็จ2คันอีก3คันยังไม่ประกอบนะครับเป็นกองๆอยู่เมื่อกี้นะครับเบาะแท้ใหม่คือแท้ใหม่หมดเลยนะครับเน้นแท้ใหม่นะครับอันไหนที่หาได้ก็เป็นแท้ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เป็น C90A ตัวนู้นสีฟ้าด้านในนะครับอาจจะมืดๆหน่อยตัวนั้นก็เดิมๆเหมือนกันนะครับเดิมๆเลยเก็บไว้นะครับเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับตัวนี้หล่อเหมือนกันส่วนที่เห็นแดงๆนี่เป็นรถพี่ชายนะครับมาฝากจอดไว้ก็คือไอ้ฝากจอดไม่ได้มาจำนำนะหมายถึงเอามาจอดในห้องหรูๆไว้มาจอดรวมกันนะครับไฟตาพัวพี่ชายตัวนี้เป็น C110 โคตรหล่อเลยแม่งแห้งๆเดิมๆเลยหล่อชิบหายนะครับตัวนี้ในห้องนี้ไม่ใช่รถผมแค่คันนี้คันเดียวนะครับพี่ชายมาฝากจอดไว้ในห้องนะครับก็หล่อๆเลยไฟตาโต แม่งหาโคตรยากไฟเลี้ยวแท้ใหม่ชุดหนึ่งแม่ง5 6 7หมื่นนะครับ ขอโทษนะครับเนี่ยอันงอนๆอย่างเงี้ย5 6 7หมื่นนะถ้าแท้ใหม่นะครับโคตรโหดนะครับส่วนสเปคไทยของผมคันนี้ก็เดิมๆก็ครบเลยนะครับก็น้ำมันเน่าขี่ไม่ได้เหมือนกันก็ประมาณนี้รถผมคิดว่าถ้าในอีสานผมน่าจะมีทะเบียน C90 เนี่ยทั้งตระกูลเนี่ยน่าจะคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดนะครับหรือใครมีมาขิงทับก็ยินดีมาขิงกันหน่อยมารู้จักกันไว้นะครับรู้จักกันไว้ก็คือแบบแค่ขิงขำๆนะครับก็เอามาโชว์ลงมาโชว์หน่อยว่ามีใครมีเยอะกว่านี้หรือเปล่ารถทะเบียนแล้วก็อะไหล่เดิมนะฮะเดิมแท้นะสมบูรณ์แบบเนี้ย มีกี่คันนะครับหรือว่าในประเทศไทยเราก็ได้แต่ที่ประเทศเรามีหลายคนอยู่หลายคนอยู่พวกเฮียเขามีเยอะนะครับแต่ผมก็จะเน้นแบบ90เลยเนี่ยรถ CM CL อย่างเงี้ยนะครับทะเบียนทั้งหมดผมก็คิดว่าผมมีครบคอลเลกชันนะครับทะเบียน CM 90นะครับทะเบียน CL 90 ทะเบียน TL 90 ทะเบียน CT 90 ทะเบียน MD 90 นะครับ rare item ทั้งหมดนี้ก็ฝากเพื่อนๆที่มีความรู้ระบุราคามาหน่อยต้องยักยอกเงินเมียเท่าไหร่ ถึงจะมีเท่าผม <laughs> นะครับก็ฝากประมาณนี้สำหรับรถ EP เก่านะครับก็เอาไว้เจอกันทริปหน้าอยากให้รีวิวอะไรก็ ทักมาแล้วกันสำหรับรีวิวคลิปนี้รถเก่าก็พอไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวจะได้ไปทำงานนี่ลูกค้านั่งรอผมที่ผ่านมาตั้งไกลตั้งแต่เช้าโอเคพอเราก็ไป นี่